ปีใหม่นี้ไม่รู้จะทำอะไรดี วันนี้พลอยมี หนึ่งร้อย ไอเดียจากฝรั่งนะคะ เป็น New Year's Resolution ค่ะ หรือปณิธานที่เราตั้งใจจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนั่นเองค่ะ ไหนๆเรามาเรียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราจะมาฝึกออกเสียงแล้วก็เข้าใจความหมายนะคะ สำนวนในที่นี้นะคะ จะเป็นภาษาพูดที่ฝรั่งใช้กันนะคะ หลายอันเนี่ยเป็นคำศัพท์ใหม่ ดังนั้นเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค เริ่มกันเลยค่ะ อันที่หนึ่งค่ะ Create and maintain a bedtime routine ก็คือตั้งใจว่าจะนอน ห้า ทุ่ม ก็พยายามนอน ห้า ทุ่มให้ได้ทุกวันนะคะ Take care of the garden Take care of the garden คำว่า take care of นะคะ เวลาที่เราจะดูแลใครอย่างเงี้ย เราต้องมีคำว่า of ด้วย take care of แล้วก็ใส่สิ่งที่เราดูแลค่ะ Take care of the garden ก็คือดูแลสวนให้ดีขึ้น มีวัชพืชน้อยลงค่ะ Pay down debt debt นะคะ มันแปลว่าหนี้นั่นเอง Pay down debt ก็คือจ่ายหนี้ให้หมดค่ะ Don't get the last word Don't get the last word อันนี้เป็นสำนวนนะคะ Get the last word เนี่ย ก็คือเวลาที่เราไฟกับใครเนี่ย เราจะต้องไฟให้ชนะ แล้วปีนี้เราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เราก็ไม่ต้อง don't get the last word ก็คือพยายามไฟให้น้อยลงค่ะ ต่อไป get healthy คำว่า healthy นะคะ มันแปลว่าสุขภาพดี get healthy ก็คือกินดี ออกกำลังกายนะคะ get healthy snuggle more snuggle เท่ากับคำว่า cuddle นะคะ cuddle แปลว่ากอด snuggle more รักใครก็ snuggle more ค่ะ Clean something thoroughly every week นะคะ คำว่า thoroughly นะคะ มันแปลว่าทะลุปรุโปร่ง แบบสัปดาห์นี้ทำห้องนอน สัปดาห์ต่อไปทำห้องครัว Read more books read more books ก็คืออ่านหนังสือให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ Learn something you didn't as a child ในที่เนี้ยวลีเนี้ยฝรั่งละคำว่า learn something you didn't learn ก็คือเรียนรู้อะไรที่คุณไม่ได้เรียน as a child when you're a kid นั่นเอง ตอนที่คุณเป็นเด็ก หลายคนอยากเล่นดนตรีเป็น อยากพูดภาษาอังกฤษได้ อยากพูดภาษาจีนได้ ลองดูค่ะ Learn something you didn't as a child make work your bitch ถ้าฟังครั้งแรกแบบงงๆนะคะ คุณอาจจะแปลผิดนะคะ คือเวลาที่เรา make something your bitch นะคะ มันแปลว่าเอาชนะแบบชนะให้ราบคาบเลย งานใช่ไหมเยอะใช่ไหม ได้เลย I'm gonna make work my bitch ก็คือฉันจะต้องทำทุกอย่างให้มันราบคาบให้ชนะเลิศไปเลยนะคะ make work your bitch Run an obstacle race เอาท้าทายตัวเองลองทำอะไรยากๆดูนะคะ Run an obstacle race. Next, forget past mistakes and move on to the bigger and better one. ลืมอดีตที่ past mistake ที่เป็นผิดข้อผิดพลาดนะคะ ปีนี้ลอง move on move on คือไปต่อ to the bigger กับความกับเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้น and better one แล้วก็ที่มันดีกว่าเดิมค่ะ ต่อไปเรามา quit an addiction กัน quit an addiction addiction คือการติด เราปีที่แล้วเราติด Netflix ติดหนังโป๊นะคะ ปีนี้ลอง quit an addiction ดูค่ะ Next, buy one outfit that makes you feel sexy. หลายคนปีที่แล้วแต่งตัวเป็นป้านะคะ ปีนี้ลอง buy an outfit ลองไปซื้อชุดค่ะ that makes you feel sexy ที่ทำให้คุณดู sexy นะคะ ต่อไป make fewer lists. Make fewer lists ปีที่แล้วมีประมาณพัน list ทำไม่เสร็จสักอย่างค่ะ ปีนี้ลองเหลือแค่สิบก็พอ Make fewer lists. Fewer น้อยลงนะคะ fewer lists. Dress like you're going out. แต่งตัวเหมือนจะออกไปนอกบ้านแต่จริงๆอยู่บ้านค่ะ Dress like you're going out even when you're not. Dress like you're going out even when you're not. Recognize the smell of possibility in the morning. สำนวนนี้ฝรั่งมากเลยค่ะ ถ้าแปลตรงตัวจะงงนิดนึง ความหมายนะคะ ทั้งหมดก็คือว่าลองสังเกตสิ่งที่เป็นไปได้รอบตัวนะคะ ตั้งแต่เช้าเลย ไปค่ะ Learn something new. Learn something new ก็คือเรียนรู้อะไรใหม่ๆดู Have more patience with idiots. ในที่นี้เนี่ยฝรั่งจะเรียกคนที่คนที่บ้าๆบอๆ คนที่แบบไม่ค่อยดีว่า idiot นะคะ idiot, you're an idiot. เวลาที่เราไปเหยียบเท้าใครนะคะ แล้วเราก็เดินหนีไปโดยไม่ขอโทษเนี่ย sometimes we act like an idiot ใช่ไหม ทีนี้พอเราเจอแบบนั้นบ้างนะคะ พยายามที่จะ have more patience มีความอดทนมากขึ้น Have more patience with idiots ดูนะคะ idiot ในที่ทำงาน idiot ในที่ไหนๆเนี่ยลอง have more patience ดูค่ะ Pay cash more and credit less. ปีที่แล้วรูดรัวๆใช่ไหมคะ ปีนี้ลองจ่ายด้วยเงินสดค่ะ Cash แปลว่าเงินสดนะคะ Dedicate one night a week to us. ใครที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ ก็ลอง dedicate นะคะ อุทิศหนึ่งคืนนะคะสำหรับเราอ่าเราสองคนกินอาหารดีๆร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะอ่าแล้วแต่จินตนาการของคุณเลยค่ะ Get lots of rest ก็คือพักผ่อนให้มากขึ้น Rest แปลว่าการพักผ่อน Get lots of lots of มันก็คือ a lot of นั่นเองนะคะ พักผ่อนให้มากขึ้นค่ะ More family dinners. More family dinners. ทานอาหารกับครอบครัวให้มากขึ้น Keep binging in check. Keep binging in check. ถ้าแปลตรงตัวจะงงมากนะคะ อันนี้เป็นสำนวนนะคะ Keep something in check ก็คือ keep it in control ควบคุมนั่นเองคำว่า binging นะคะ binging เนี่ย อย่างเช่นเราเรากินอะไรแบบกินไปเรื่อย กินต่อไปเรื่อย หรือเราดูหนัง แล้วเราดูวนไปวนมานะคะ ดูต่อต่อไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ ปีนี้ลองควบคุมอาหาร การดื่ม การเสพติดอะไรก็ตามเนี่ย in control นะคะ ในการควบคุมในสติของเราค่ะ Keep binging in check. Get away from the computer. If you get away from something, mean you escape. Get away มันแปลว่าหลีกหนีอ่าปีที่แล้วเนี่ยติดคอมทั้งวันตลอดวัน ปีนี้นะคะที่จะถึงนี้ลอง get away from the computer ดูค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมา YOLO YOLO นะคะ Y O L O เป็นคำย่อของฝรั่งนะคะ มันแปลว่า you only live once. You only live once ก็คือเรามีชีวิตแค่ชีวิตเดียวนะคะ ดังนั้นมีอะไรที่อยากทำจัดเลยค่ะ YOLO YOLO.
Save for a special gadget คำว่า gadget นะคะ อาจจะเป็นหูฟังอ่าอาจจะเป็นนาฬิกาที่จับชีพจรเวลาเราวิ่งอ่า gadget ที่คุณอยากได้นะคะ ลอง save for a gadget อ่ะสะสมเงินแล้วก็ไปซื้อค่ะ Make a new friend. Make a new friend ปีที่แล้วนะคะ เพื่อนคนเดิมๆ ปีนี้ลอง make a new friend ดู แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณพูดภาษาอื่นได้นะคะ ลอง make a new friend like international friend เพื่อนนานาชาติค่ะ Finish an outstanding task โปรเจกต์ที่แบบคุณจะต้องทำให้สำเร็จนะคะ ปีนี้ลอง finish an outstanding task ค่ะ Take care of yourself ดูแลตัวเอง Spice up the mundane. The mundane ปกติคำว่า mundane เฉยๆ เป็น adjective ก็ได้ เป็นคำนามก็ได้ ถ้าเป็น adjective มันจะแปลว่าอะไรที่มัน uh, simple นะคะ ที่มันง่ายๆ mundane mundane task ก็คือเป็น task ที่ง่ายๆ ในที่นี้มีคำว่า the นะคะ แปลอีกความหมายหนึ่งก็คือ กิจวัตรประจำวันที่ทำบ่อยๆนะคะ ลอง spice up spice นั่นก็คือการเติมเครื่องปรุงเข้าไปในที่นี้ก็คือทำให้เรื่องที่เราทำประจำอ่ะมันดูมีสีสัน มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นดูนะคะ Spice up the mundane. Spice up เนี่ยเป็นสำนวนที่ดีมาก เอาไปใช้ได้อีกหลายอย่างเลยนะ อย่างเช่น You can spice up your relationship. You can spice up your relationship. แต่งงานมาแล้ว ยี่สิบ ปี ทำยังไงดี Spice up นะคะ ก็คือเติมเครื่องปรุง ทำไงคะ ทำให้มีชีวิตชีวา ออกไปเที่ยวด้วยกัน ออกไปทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ Be more awesome than last year. Be more awesome than last year. ปีที่แล้วนะคะ เราเป็น idiot ใช่ไหม <laughs> ปีนี้เราลอง be more awesome ดูค่ะ ทำให้ตัวเอง more awesome เห็นไหม ดีขึ้น than last year ดีขึ้นกว่าตัวเองในปีที่แล้ว Go somewhere new หลังโควิดนี้เรามีวัคซีนกันแล้วใช่ไหมคะ ลอง go somewhere new ลองไปประเทศที่ไม่เคยไปดูค่ะ More gratitude. More gratitude คำว่า gratitude นะคะ มันคือการรู้สึกกตัญญูขอบคุณนะคะ More gratitude คือรู้สึกขอบคุณมากขึ้น Beautify a room in your home. Beautify เคยได้ยินคำว่า beautiful beautify ก็คือทำให้มันสวยค่ะ ห้องนอนนอนเนี่ยรกมากเลยค่ะ ปีนี้ลอง beautify a room in your home ลองจัดให้มันดูสวยดูดีมากขึ้น ห้องรับแขกเนี่ยที่แบบรกๆก็ลอง beautify beautify a room in your home. Watch hubby play a sport คำว่า hubby นะคะ เป็นคำที่ฝรั่งใช้เรียกแบบคนรักนะคะ Watch hubby อ่าดูคนรักเล่นกีฬา เฝ้าดูบ้างอะไรบ้าง Fill more buckets. Fill more buckets คือเก็บเงินมากขึ้นนั่นเอง Let go of sadness ก็คือปล่อยวางความเศร้าใจทั้งหลายให้มันผ่านไปนะคะ Wake up to world news.
Wake up to world news ก็คือปีที่แล้วฟังแต่ข่าวประเทศไทยใช่ไหม ปีนี้ลองฟังข่าว world news ข่าวทั่วโลกดูบ้างนะคะ Socialize more socialize more socialize ก็คือการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ปีที่แล้วเล่นแต่เน็ต ปีนี้ลองออกไป socialize ไปเรียนคลาสแปลกๆ คลาสเต้นซุมบ้าไป socialize ไปหาเพื่อนใหม่นะคะ socialize more Cook one real meal per week ปีที่แล้วกินง่ายๆ ซื้อเซเว่น ปีนี้ลอง cook real meal นะคะ ทำอาหารจริงจังดูสักมื้อ Less ignorance more understanding คำว่า ignorance นะคะ มันแปลว่า การที่เราจะเพิกเฉยอย่างเงี้ย เออ ปกติเราแบบ ไม่แคร์ใช่ไหม ไม่แคร์ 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 ปีนี้ลอง more understanding ดู ก็คือให้ความเข้าใจที่มากขึ้น ฝรั่งเขาน่าจะหมายถึงผู้คนนะคะ ผู้คนที่เรารัก หรือว่าผู้คนที่เรารู้จักเนี้ย บางทีเราก็ไม่ได้สนใจเขาเนาะ ไม่ได้แบบเขาเป็นคนอย่างเงี้ย ฉันก็แบบไม่แคร์เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย ปีนี้ลองให้ more understanding ก็คือให้ความเข้าใจที่มากขึ้นดู แทนที่จะเป็น less ignorance you can give more understanding ค่ะ Take better photos อันนี้ขอให้ข้อนี้ให้กับตัวเองค่ะ ก็คือพยายามถ่ายรูปให้มันสวยขึ้นนะคะ Dance even when people are watching เต้นค่ะ ไม่ว่าจะมีคนดูอยู่ คุณก็ต้องเต้นค่ะ ลองดูค่ะ Recycle ก็คือ recycle นั่นเองนะ เอามาใช้ เอามากลับมาใช้อีกรอบนะคะ Find the good in people เขาบอกว่าทุกคนที่มาอาจจะไม่ใช่เพื่อนนะคะ แต่ทุกคนต้องต้องเป็นครูของเราค่ะ หาข้อดีในตัวผู้คนดูนะคะ ที่มีแบบสำนวนฝรั่งนะคะ ทุกคนได้เรียนรู้วิธีการพูดของฝรั่งไปด้วยนะ มันจะไม่ใช่การแปลแบบแปลตรงตัว ไม่ใช่ภาษาแบบเขียนนะคะ นี่คือภาษาพูด ต่อนะ Arrive on time ก็คือพยายามให้มาตรงเวลาคำว่า on time คือ be punctual ปีที่แล้วกินเนื้อหนักมากเลย ปีนี้ลอง try one vegan meal. Less insecurity, more confidence ปีที่แล้วไม่ค่อยมั่นใจเลยเนาะ อืม ปีนี้ลอง more confidence ดูค่ะ ลองเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้นดูนะคะ เอาไปค่ะ Reconnect with an old friend เช็คดูนะคะว่าเพื่อนเก่ายังมีชีวิตอยู่ไหม Reconnect with an old friend. Buy one thing that is organic. Buy one thing that is organic ซื้ออะไรที่มันมาจากธรรมชาตินะคะ สักหนึ่งชิ้นค่ะ ปีนี้ลอง more smiling ยิ้มให้มากขึ้นดูนะคะ Watch less television. Watch less television ดูทีวีให้น้อยลงค่ะ Start meal planning. Start meal planning กับข้าวอะไรดี ซื้อง่ายๆ ปีนี้ลอง plan ดูนะคะ สัปดาห์นี้ไก่สัปดาห์หน้าหมู ทิ้งกางเกงในนะคะ ที่มันมีรูออกไปให้หมดจากตู้ค่ะ Resolve to throw out underwear with holes in them. Less lazing around and more working out. Working out แปลว่าออกกำลัง ดังนั้นคำว่า lazing around ก็คือพยายามเลิกขี้เกียจค่ะ แล้วพยายามออกกำลังกายให้มากขึ้นนั่นเอง Spend less than one thousand at Starbucks this year. พยายามใช้เงินให้น้อยกว่า หนึ่งพัน บาทที่ Starbucks ปีนี้นะคะ ลองมีโควต้าไว้ ปีนี้พันหนึ่งหรืออ่ะสัก สองพัน ไม่เกินเนี้ย ใช้แค่นี้นะคะ ที่เหลือกินกาแฟเซเว่นค่ะ Stay focused. Stay focused ก็คือพยายามมีโฟกัสกับเรื่องที่สำคัญนะคะ Always give a little more than you promise. Always give a little more than you promise ก็คือทำให้มากกว่าที่สัญญาไว้ค่ะ Less doubting and more believing. Less doubting and more believing คือเลิกสงสัยเลิกแบบว่าคิดมากได้แล้วนะคะ More believing เชื่อให้มากขึ้นค่ะ Have more one-on-one dates with kids. Have more one-on-one dates with kids. One-on-one dates นะในทีนี้มันใช้กับคู่รักเนาะ แต่ฝรั่งก็เอามาใช้กับลูกได้นะคะ มีเวลาที่แบบส่วนตัวกับลูกมากขึ้นในปีนี้ค่ะ Next, be positive. คิดบวกมากขึ้น Surround yourself with positive people. Surround yourself with positive people. รายล้อมตัวเองนะคะ ไปกับคนที่มีความคิดบวกๆค่ะ Surround yourself with positive people. Next, worry less. Worry ก็คือกังวล ปีนี้ลอง worry less กังวลให้น้อยลงค่ะ Take more photos of loved ones. Take more photos of loved ones. ปีที่แล้วถ่ายรูปคนที่รักน้อยไปหน่อย ปีนี้ลองถ่ายรัวๆนะให้เยอะขึ้นค่ะ Do some of your pins. Bullet นั่นเองที่คุณตั้งใจว่าจะทำนะคะ bullet ที่ตั้งไว้เนี่ย Do some of your pins ก็คือทำสิ่งที่สำคัญ ปีที่แล้วทำเรื่องนี้ได้ดีแล้ว ปีนี้ลองทำเรื่องเดิมให้ดีขึ้นค่ะ Do better. Do better. Less complaining, more encouraging. Less complaining, more encouraging. คือบ่นให้น้อยลง แต่ว่าให้กำลังใจตัวเองมากขึ้น ให้กำลังใจคนอื่นก็ได้มากขึ้น More encouraging. Laugh every day. Laugh ไม่ได้อ่านว่าเล่านะคะ อ่านว่า laugh. Laugh ก็คือหัวเราะค่ะ Laugh every day หัวเราะทุกวัน Build a blog ปีนี้ลองทำบล็อกของตัวเอง ลองทำเว็บไซต์ของตัวเองดูนะคะ แบ่งปันความรู้ที่มีค่ะภาษาไทยแล้วพูดว่าให้เวลาเนาะ ฝรั่งจะใช้คำว่า make time for me, make time for someone, make time for something ก็ได้ อย่างเช่น make time for yourself ให้เวลาตัวเองให้มากขึ้น make time for your loved ones ให้เวลากับคนที่รักมากขึ้น make time. Okay, next, less junk food, more salads.
Less junk food, more salad. ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ กินอะไรทอดๆเยอะเนาะ ปีนี้ลอง more salad. Spend money on things that create memories. คือพยายามจ่ายให้มากขึ้นกับสิ่งที่จะให้ความทรงจำที่ดี อย่างเช่นการไปเที่ยวกับคนที่รักนะคะ Participate in gossip less. ปีที่แล้วเมารัวนะคะ ปีที่นี้ลองแยกตัวออกมา Make time for hobby ก็คือให้เวลากับคนที่รักแฟนนะคะ แบบสามีเนี่ยมากขึ้นค่ะ Less soda, more tea. โซดาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าโซดาซ่าๆนะคะ โซดาในที่นี้หมายถึงน้ำอัดลมค่ะ เชื่อว่าคนที่เขียนเนี่ยต้องเป็นคนอังกฤษแน่ๆเลยค่ะ คนอังกฤษชอบกินชาเนาะ Floss more often. Floss ก็คือขัดฟันนะคะ ขัดฟันให้มันเยอะขึ้น รอทั้งปีไม่มีใครให้ดอกไม้นะคะ ก็ buy yourself flowers. ซื้อดอกไม้ให้ตัวเองค่ะ แต่ถ้าไม่อยากซื้อดอกไม้อยากซื้ออย่างอื่นนะคะ ก็ตรงคำว่า flower ลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นค่ะ Buy yourself จุดจุดจุดปกติข้าวเช้ากินไม่เคยทันค่ะ ปีนี้ลอง make time for breakfast. เลิก plan ค่ะ ลองลงมือเลยค่ะ Less planning, more doing. Spend more time outside. ปีที่แล้วอยู่บ้านตลอดวัน ปีนี้ลอง spend more time outside ก็คือลองใช้เวลาอยู่นอกบ้านบ้างนะคะ ทำงานท่าเดิมเนาะ ปีนี้ลอง stretch more ยืดเส้นยืดสายให้มากขึ้นค่ะ Save ก็คือ save ค่ะ save ให้มากขึ้น Less talking, more listening. พูดให้น้อยลง ฟังให้มากขึ้น Use products that are eco-friendly. ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม ปีที่แล้วเนี่ยด่าตัวเองทับถมตัวเองนะ ปีนี้ลอง be someone that makes you happy คือเป็นแรงบันดาลใจ inspire somebody. ต่อไปค่ะ Drink one glass of water before every cup of tea. คนเขียนเป็นคนอังกฤษชัวร์ค่ะ ตอนนี้ชัวร์แล้วค่ะ คือพยายามดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนที่จะดื่มชานะคะ Make personal phone calls instead of emails or text. ปกติเราเมลเนาะ ปกติเราส่งข้อความเนาะ ลองโทรไปจริงๆดูค่ะ หาเพื่อนที่สนิทกันนะคะ หรือหรือคนที่คุณคิดถึงค่ะ Hug your children every single day. กอดลูกๆนะคะ ทุกๆวันเลยค่ะ Teach empathy. สอนใครดีอะสอนตัวเองก็ได้ สอนลูกก็ได้นะคะ ให้มีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นค่ะ Drink one glass of water before every meal. ดื่มน้ำสักหนึ่งแก้วก่อนที่จะทานอาหารนะคะ อันนี้น่าจะเป็นความเชื่อของเขานะคะ ว่าถ้าเราดื่มน้ำเนี่ยเราจะกินได้แบบไม่ตะกะมากนะคะ ดังนั้นก็ใช้วิจารณญาณของตัวเองนะคะ Push up ยี่สิบ ครั้งแบบต่อเนื่องค่ะ ยอมรับเวลาที่คุณทำผิด Admit when you're wrong. Get organized ก็คือมีระเบียบมากขึ้น Walk the dog at least once per day. เอาน้องหมาไปเดินบ้างอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อวันค่ะ แล้วอีกสองข้อที่ให้อยากจะฝากทุกคนว่า be more productive นะคะทำอะไรที่มันจะดีกับชีวิตมากขึ้นค่ะ สุดท้ายคือ Love yourself more. Love yourself more. รักตัวเองให้มากขึ้นค่ะสำหรับปณิธานในปีใหม่นะคะ ของฝรั่งที่พลอยเอามาฝากทุกคนในวันนี้ คุณคิดหรือยังคะว่าคุณจะทำข้อไหนเป็นข้อแรกคะคอมเมนต์มาบอกพลอยด้วยนะคะ แล้วเรามาคุยกันในคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ